พ่อแกล้งเหรอลูก บอกสิก็บอก FC สิว่าพ่อแกล้ง
ตุ้ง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  ใครแกล้ง ฉันไม่ได้แกล้งเธอ
ไหนๆไปจับไปดูตูดพ่อสิตูดพ่อใหญ่ไหมอะ ใหญ่ไหมคะ <laughs> ตูดพ่อกับตูดตะอันไหนเอ้าตูดตะใหญ่ไหม ใหญ่ ไหนคะ เต็มเลยจะทิ้งขยะสิลูก
เก็บ
เดี๋ยวแม่เก็บ
ช่วยเลยมันไม่อีกซีเอเอาแต่อีซี เอาตามมึงอ่ะเสร็จแล้ว เลือดแค่นี้ เลือดแค่นี้ฮันอีซีเลยฮันไหนฮันผู้สูงพี่กูเลย น้องนี่บอลเล่ตู้เล่นะ บอลเล่ตู้เล่เลย
ไปแอบที่ไหนอ่ะ
บอลเล่เสียอะไร
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ห้าลิกัน
พ่อ เหรอ
แกล้งใคร
พ่อแกล้งใครอ่ะ
ใครจะแกล้งเธอหัน มันถังแก๊ส บารวัสติเซียละออนบอลเลนเซียละเกติโอสบัลเล ถ้าเสียงจะเป็นหมอแคนบัตรเดียวนี้
ยาว
ทุเพียง
ยาว
มันก็เกยมันก็เกยมันก็เกยเดินนางเด้อเด้อเด้อเอาปากแคนค่ะหนาวฮานี่ยาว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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อดึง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 ตึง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 
โอ้ย
ยกตูดถ่ายตูดถ่ายตูดเฮึบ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 
ดกตูดนะอะดกตูดนะอะดกตูดนะ โอ้เธอเบิ่งลูกเธอแอวอยู่ใส่เอาตอนนี้ เธอแอวอยู่ใส่เธอ ข้อเลยคือขาหลุด ฮะ ไหนคออยู่ไหน สร้อยไปไหนอะพ่อถอดสร้อยหนูไว้ไหนอะ พ่อแกล้งอ่ะ แม่ซื้อมาได้พอนี่ เอาล้มโอ้โห ให้พ่อแกะให้เร็ว พ่อแกะให้หน่อยเร็ว ไปอ่อนพ่อจ๋าเร็วพูดเพราะๆเร็ว มานี่แม่บอกว่าไปใกล้ๆพ่อแล้วบอกว่าพ่อจ๋ามาเร็วๆเร็วๆ ไปบอกพ่อเร็วพ่อจ๋า แกะให้หน่อยค่ะ
พรุ่งนี้ให้แกะตอนนี้ให้แกะค่ะ
ไม่ได้ค่ะแม่จะนอนตอนเย็นนี้ค่ะ
งั้นผู้สุการ
ไปปู้ชูพ่อก่อนไป อ่ะถ้างั้นไปปู้ชูเดี๋ยวพ่อแกะให้ไปปู้ชูทีนึง โอเคไปปู้ชูทีนึงค่ะ พ่อจ๋าพ่อจ๋าด้วย
ทำเสียงด้วยอามิ
ข้าวตา แกะหน่อยค่ะ แกะหน่อยค่ะ
โอ้จะอ่อนคนเด้
ข้าวตา แกะหน่อย
เอาไม่รู้นะแกะมันไม่สื่อหวนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไหนไหนไหน <laughs> ดีไหมคะ
โอ้โอ้โอ้
ตันจูรูอยู่คุณอ่ะเอ้ยบางทีล่ะ เอวกับบ่มีแล้วอย่างซื้อบันหลัก
แอวรันปัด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 แอวรันอุ้ยยัง
ว่าเป็นหลักกิโล
จับไปแต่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  แต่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  แต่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  อ่ะจับนี่ค่ะจับนี่แม่ดูนะคะโชว์แม่แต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 ่
อ่า
แบบนี้นะแต่แบบนี้แต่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  แต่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  ต้องเขียนชื่อนี่ดิลูกต้องทำอย่างนี้ดิ
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ดู
มันสิลมจับที่พ่อกระจับไปที่มันสิลมอันนั้น
เอานี่มาเดี๋ยว
<laughs>
ลืมอ่ะ
เป๋าเนียน
เอาจะให้พ่อแก่ไหมสรุปอ่ะ ฮะ แกละพื้นตรงนี้เลยมันโดดเลยนี่
นี่ฉีดต้นญี่ปุ่น ใช้กันก็มันนี่
มันอยู่ในถุงอยู่ไหม
กระดานลาคุณให้หน่อยของแม่
สาวน้อยขี้อ้อน
ดูทีวีไหม
เสียงอ้อนใจละลายเลย
ดูทีดู YouTube ไหมเต้นไหมเสียงเพลงไหม ฟังไหมคะ
ค่ะ
ฟังไหมคะ
เบียปัด
ฟังไหมคะ
ตัวที่ได้อ่ะ
อะไรคะ
ไม่ว่าที
ยังไม่เสร็จ
ไม่ว่าที
เอาไปทำให้นั่นน่ะ
เอาในพ่อแกะให้พี่นึงถอยออกมาลูก
ไม่ที
ยังไม่เสร็จ
เหยียบไปเท่ากับไปนอนเหยียบกับอันของเด้อ ใช่ป่ะ
800 กว่าบาทบ่ปะ
ได้ผ่านแล้วดิ
ตรงไหนเนี่ยใจอาผ่านมาแล้วครับผม
เอาผ่านหลอกเด็กเด้อมาขูด
ยังไม่ต้องดึงลูกไม่ต้องดึง
เอาไปเอาทิ้งขยะทิ้งชี้ชี้ทิ้งให้ชี้ชี้นะ
ทิ้งขยะได้ไงอ่ะเผื่อใส่อีก
เอาออกไปค่ะ หนูหลบหลบ push ไม่ได้ push push แล้วแม่รับ
ถอยมาถอยมาถอยมาหาแม่
ไม่ได้ push อ่ะไอตีได้หรอไม่เนี่ยรู้แต่ไอตีได้หรอโอเค เอานี่
คุณนะ เอา นี่
เกือบแม่เด้อ
ชอบใหญ่เลย
นิ่มไหมคะ
นิ่มค่ะ นิ่มกว่าข้างบนไหมลูก พ่ออันนี้มันอยู่ข้างล่างตัวนี้ปีนทางไหม
เบิ้งเลย
ยากักสากอยู่แบบมึงที่ล่ะเอา
อันนี้ซีเมนเนาะ
แมนอันนี้อยู่ข้างล่างนี่ ปีนบึบ เออ ถูกต้องแล้วค่ะ กระโดด เอ้าโอ้ยตันเอ้ย เอามาสอนกันมันแข็งตัวนั้นน่ะ แต่มันบ่มี6 ฟุตมันมีแต่5 ฟุต
ตอนนั่นอันตอนนั่นไปกระดัง
เมื่อคืนให้พ่อเพิ่นมานอนน้ำลูกเพิ่นว่าป๊าดเธอคือนอนได้คือแข็งเดี๋ยวว่าซั่น มันแข็งบ่ลูกเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อกันดึงดึงดึง โอ้ย
เอ้าต่อพ่อไปไหนวะ ก็เปิด Wi-Fi ให้ฟัง
คุณยายไม่ได้อยู่บ้านค่ะคุณยายอยู่ยโสค่ะ ดึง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 
กินแล้วเนี่ย
เอาเอาโอ้โห มวยปั๊มตัวนี้
พรุ่งนี้เรามีงานมีการทำให้ลูก
มวยปั๊มบ่ลูก คุณน่ะ อ๋อหาฟุตทางเทิงกับหาฟุตบ่อ่ะ
อันนี้ฝุ่นนี่ครับ
อ๋อเอา5 ฟุตวางข้างบนอันพูน6 ฟุตอยู่ข้างบนน่ะที่เขานอนน่ะ สาวกระโปรงเหียนเมื่อนี้ไปเรียนแล้วบ่
ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอเบา อีหมอให้ ออกบ้านหนังแห้เอาเฮา
เบิ่งขาพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเปิด YouTube ให้เต้นค่ะ
ไปเรียนบ่นอสาว
เราทดลองเปิดเพลงหน่อยกันนะผิวสุขภาพดี5 ประการวันนี้ ของ
เขียนว่าอะไร
จอห์นสันเบบี้อ่ะจอห์นสันเบบี้เพลงจอห์นสันเบบี้อ่ะ
โอเค นี่ลิขสิทธิ์บ่
ไม่มีหรอก มาแล้วลูกมาแล้ว อ่ะรอเต้นค่ะรอเต้น อ่ะรอค่ะ มันค้นหาได้ไหมอ่ะ
เพลงจอห์นสันเบบี้ เด้ เอา
อันไหนอ่ะ ผิวสุขภาพดี5 ประการนะ
นะ ผิวสุขภาพดี5ประการ
คิ้วอ่ะสัน
โอ้ยลูกไม่ทันได้เรายูทูบเพื่อก็ได้ แมวแมวหรอก
เมียว เมียวเมียวเมียว
บ่แม่น
ไม่ใช่
ผิวสุขภาพดี5ประการ
จอห์นสันเบบี้
จอห์นสัน มันบ้านออกมั้งเธอ มันบ้านออกวางก็ขึ้นแล้ว
ไม่นะ หมอโอ๊กอ่ะ หมอโอ๊กเต้นกับลูกอ่ะ
มีดอก ออกที่
มานี่มาแม่แม่หามา เอา เอามาแม่หามา
น้องเฮ็ดเอง
มันกดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม จอห์นสันเบบี้ผิวสุขภาพดี จอห์นสันเบบี้
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
โอ้ย
ไม่ได้ดอก ไม่แต่สิคนก็สิ
เพลงจอห์นสันเบบี้ เพลงจอห์นสันเบบี้
บ่ได้
เพลง
จนหนีไปแห้ง
เพลง จอห์นสันเบบี้ เพลงจอห์นสันเบบี้
โอ้ยเท่านี้ เบิ้งเอาเพลงอื่นเนี่ยมันจะเต้นก่อนนี่เขาถ่าเบิ้งเด็กหน่อยเต้นเนี่ยเอามา
โอเคไป เอาเพลงอื่นก็ได้ไปหมอลำซิ่งมา
หมอลำซิ่งหมอแคน
โอเค
ทาง
วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
เขาเจ้าบอกว่าเธอเหมือนถังแก๊สปิกนิกเลยอ่ะนายตา
ไป
นี่หมอแคนมาแล้วไปหมอแคนหมอแคน
เอ๊ะเอ๊ะอ้าวอ้าว
ลุกขึ้นเร็วๆ
ไม่เป็นเปลี่ยนอะไรขึ้นหน้าทั้งคืน
บอ ฉันเปลี่ยนแล้วตอนนั้น ลุกขึ้นไปมาเป่าแคนเร็วๆ เป่าแคนค่ะ
เปลี่ยนไหม
เอานั่นแหละเป่าเลยเอาเลย คือเป่าเสียงขึ้นล่ะ เป่าแคนเหมือนเขาเลย
ไพบูลย์เสียงทอง เจ้าปีหาใช่ไหม
นี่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 
เอาแม่ไหมล่ะ แพรวพราวแสงทอง
ได้เลย วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นี่เอาแม่เอาแม่เอาแม่เรื่องเดือ
เขากำลังเบิงพอ
นี่ แม่ก็ดังเดือนี่ไง เอา
อ๋อผิวดี5 ประการ
มาแล้ว ไอตีตู้เลย นอนอยู่กับเราเมื่อไอตี นั่น เฮ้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 
ป้านไม่ยายขวัญ ก็ไม่ยายดา
อีชุดนี้แหม่ ฉันประมาณชุดนี้แต่อยากหัวสำหรับฉันเด้อ มันเขียวอุชุมเขียวมะนาวป่ะเนี่ย
เดี๋ยวก็สิกินอยู่ทุเรียนจังหน่อยนี่แหละ โอเค
อันนี้มือเปิดวงมานี่
เธอเบิ่ง
มือเปิดวงให้นี่มือนี่ แม่นอีดี เปะว่าเห็นแป้นเปียกไง อ่ะไปรุ่นนั่งบอก วัยรุ่นเต้นอาหารหน่อยเร็ว
เมื่อยบ่ลูก แม่คือเอิ้นดังแท้ว่าซะ
คือตำบ่ขี้ตำบ่ขี้นี่
มือแรกเลยนะขี้ต่ำ ดังเป็นใบบุญคอยหนุนใจนานปี
อ่ะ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  ในการก้าว เจ้าภาพคือบังเจ้าภาพนั่งเจ้าภาพเอ้ย
ถอดเลยลูกถอดเลยค่ะ
ไหว
มาให้แม่เก็บให้มา
อันไหนสิเลยสุกะสุกะ
เอียมาสั่น
ขัดลูก
เต้นจนถุงเท้าหลุด มาค่ะ
เข้าจนเฮียสี
อ่ะแม่แกะให้แล้วลุกขึ้นเต้นเลยค่ะ อ่ะสู้ๆลุกขึ้นเต้นเลย เด้งเอ้า เฮ็ด โอ้ยเธอแขนหลดปวดหลด
ง่วย เนี่ยมาละลูก
ได้ยินแต่เสียงแขนหลดปวดหลดหัน
มันจะไปโรงพยาบาลดิ
เออคำไหนอยู่ คำไหนอยู่
ขัดคำที่มันขึ้นหลอดอยู่หลังทำอะไรคือเรื่องไงเธอ
ไปไหนลูกไปไหน โอ้ยสินบ่หุ่มดากเว้ยเด้งเอ้า ฮึดฮึด เต้นตรงนี้ เด้งตึง
ไม่หัวขาด ตั้งแต่ฝ่ายเหรอที่เหรอ
ที่สถิตแห่งเมืองยโสธร
ไม่บอส
ว่ามันตำขี้นี่โลเป็นขี้ป่ะ
กะตะกี้ฉันลองขี้นี่แหละฉันขึ้นไงซุมือนี่จะมาอันโดนปั้นได้นั่นตัว2-3 งานแรกนั่นฉันลองขี้นี่ เปิดวงนั่น
ต้องระบาดสายไม่ได้ขึ้น เอาโทรศัพท์เข้าไปไหนเอาอย่างนี้ ศิลปินลำเส ลำสิง เอามือจับไปไหมมือจับไปไหมตะ
จุ๊บๆก่อน
ไม่มีอะไรไม่สลับ ปูแต่ยังไงปูแต่ยังไง
ของพ่อว่าสันมึงที่ละเหอะนั่งว่าของพ่อว่าสัน
จริงเหรอ เฮ้ยมือจับไม้มาแล้วมือจับไม้มาแล้ว
มือจับไม่หัวใจเพื่อฝัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแล
ชั่วโมงเนี่ยโฆษณาเขาเสื้อสองอันคนเนาะ
นด์
ของใครนี่ของนักเสีย เก็บไว้ไม่ใช่แตกนะ
ไปแย่งกัน
โอ้ยบ่เมียน
กับแม่นตัวละ
บ่อันนี้มันนั่น ลาลาฮาฮาฮาตัวนี้ ดนตรีคือมันสีเมียน ถึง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 
เออ
มันบ่เมียน
โมแมนเธอก็เปลี่ยนที่ล่ะ
มันฟังก่อนเอาอยู่
บอเอามือจับไหม
ขอเสียงกันแล้ว
เห็นเล็กไหม ตะไหนอ่ะ เอาเธอก็เปิดอันที่ล่ะเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะ
เอามีตามไหม เอานี่ไหมหรือเอาไหน
เอาตรงนี้
โอเค แต่พ่อมายังพ่อมายัง
ไม่มาป่ะสัน
วิธีเก่าก็ได้อย่างแต่ว่าผมไม่ได้เฉย
ไอ้ที่นี้แบบนี้ก็สวย
แต่ฉากรุ่นนี้ทนนะตัวนี้ทน เนี่ยดูสิขนาดใกล้ฤดูกาลยังไม่เป็นไรเลย มันทนเหมือนเดิมใช่ไหม แต่รุ่นที่แกทำล่าสุดไม่ทน
เขาหลุนสุดท้ายหลุนไม่ใช่นี่แหละ
รถได้จากก็คือ มาแล้ว ขอเสียงกรี๊ดนะคะ FC พยานฟินแลนด์ขอเสียงกรี๊ดได้แล้วอ้าวอ้าวป้ายตามเพลงเลย
นี่นี่ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเป่าบะนั่น
นี่ปาดกลางขาออกคนของใหญ่ตัวนี้ เอ้าโอ้โหคนของใหญ่มาแล้วครับท่าน เลิก
ไม่อย่างก็ไม่มีเอฟเฟกต์ แต่ก่อนปีเมื่อกี้คนไม่เยอะครับปีนี้ไง มันก็เป็นไอ้แง่สิน
ได้ตัวอีตานเอาเลยล่ะ
เห็นแล้วซื้อเนาะคนไปเห็นเว้ย อันนี้แม่คิงเต้นอยู่ตอนนี้มันบอก
ข้ามเอวไปแล้วข้ามเอวไปแล้ว
เดินเดิน
มาแล้วพี่อาร์พี่แดงมาแล้วขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งค่ะ
เออครับเดี๋ยวเดินเข้าไปจ้ะเออ
อ่ะเดิน เดิน
ใจฉัน
คือพอพามเถอะนี่
เฮ้ยก็คือก็หายอยู่ดอก มีผู้หนึ่งอยู่ในคือกับภาพ เปลี่ยนเป็นแลนด์ ไฟบ้านหอนหนามันเป็นสันซื้อ
นี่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  อ้าคุณอาว่าอยากกินขาหมู มาเด้ออาเอ้ย
โอ้ย หางเครื่องข้างหน้าที่แหม่ เจ้าภาพเมาแล้วบ่ค่ะ
เจ้าภาพคือมวนอาหารเถอะค่ะ เอ้า
เอา
ขาดเธอไม่ได้
ลองมา อยากเข้าของไทย
เด้งเด้ง นี่ที่ล่ะมันยกแขนยกขาคือเขา
อยากแล้วมันสายเนาะโอเคอะไร ขั้นหนาขั้น
อ้าว
ข้ามเอว ข้ามเอวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ข้ามเอวคือเขาที่ล่ะ
เอ้ยข้ามเอวข้ามเอวย่อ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  เล็กเห็นเล็กไหม ย่อลงเร็ว
อยากได้ตอนเนี้ยตอนอุ้มตาเนี่ยมันมีไหมใน YouTube
มี นี่นี่มึงพอเธอเต้น นี่
นี่
เสียงไม่ดีหรอกแต่ว่าเอลดี
ไม่การงานแห่งการเนาะ
ทุกมือนี่เสียงดีละจ้าล่ำมวนค่ะ ไหลเป็นบางเวลาค่ะ
สามเลยค่ะบริรับเลยค่ะ
เอาไปไปก่อนไปขึ้นเวที
หลังเมษางดรับงานเหรอ
เออเออ
วันที่ 9มีงานโรงเบียร์ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
คะ
สวัสดีแม่น้อยอรุณนะคะจับมือด้วยค่ะ
เอาจับมือจับมือ จับมือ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 ค่ะ
โอเค ขอสารภาพ
ถือมายังไงถือมายังไงถือมา
มึงเดือเอฟเฟกต์ไม่ใช่ฉันได้ไหม ก็แห้งโพดเว้ยยังคือกันไง พอมีกล่องงูอย่างไรดิ เกลือบ่ใส่ยังไงไปเนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์ที่หลัง ดูพ่อเธอที่น่ะโทรศัพท์เต็มเลยอ่ะ
นี่นี่ นี่เตะขาพร้อมเอา
บางปูตัวนี้
เตะขาลูกเตะขา
แต่งานที่ว่าคนหลายเลยมึงเนี่ย
เอาแม่เต้นเหรอ
แม่เต้นแม่เต้น อุ้ยเสียดายคุณอาสวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อพี่น้องทุกคน
เขาเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิ
มันไม่มีอันนั้นนะไม่มีแต่ได้สุขุมปิดอันที่เป็นอะไร
นี่เธอก็พิมพ์ว่าเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิ
เปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
นาริตาทำไมอารมณ์ดีจังลูกเพิ่นว่า
รับทราบ วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นี่ดิ
นี่ดิ เอาเวียงซะ
เอ้า
โอ้ยนี่แหละมั้งนี่ ต้องถอยขึ้นไป
อ๋อแมน
มาแล้ว
มาแล้วจ้านาริตาก็มาแล้วไม่แพรวสวยจังหน้ายังเป๊ะคือเก่าสวัสดีพี่ดาวนะคะ
นี่ต่างชุบน้องตัวเกียวก่อนเร็ว
จุ๊บจุ๊บบัว เอ้ยข้ามเอวข้ามเอวคือแหละคือแหละ
ไปเดินค่ะ
ก็ขึ้นห้านแล้วขึ้นห้าน
เดินค่ะหันหน้าไปค่ะทางขากว้างๆค่ะ
ตะกี้ที่ติดไฟหน้าหน่อยเนาะไม่
นี่พี่นุชกินข้าวอิ่มยังกินอิ่มแล้วค่ะพี่ดาว
โอ้อินเตอร์บุฟเฟ่ต์ละคะหนู
สวัสดีค่ะ
ตาไม่ตาใส่ตูดเร็ว
มาแล้ว
ลูซี่คิดถึงนะลูกสดคิดถึงค่ะคุณอา มากรุงเทพยังไม่เจอคุณอาเลย
หัวใจเพื่อ อาจจะไม่จะไม่อาจจะไม่ ฟินแลนด์
เอา
จากนี้
เอา ถึงพื้นอยู่สั่น
ด้วยความรักและปราณี
ขาใหญ่ก็แมวสิพี่ดาวอ่ะ
ไม่
สวัสดีจ้าพี่ขวัญ
มัวปี มองไหนปะ
อุดร
มัวปีมองไหนปะ
เนี่ยป่ะจ้ะ
มัวนี่สวยอ่ะ
เจอกันที่บ้านวันที่10จ้าเจอกันค่ะคุณอาเอาข้ามเอวข้ามเอวเดินยกขาสูงยกขาค่ะ
เอาเข้าแอลไปแล้ว อ่ะค่ะ
แต่ว่าเสื้อฉันแบบชุดหนังเครื่องเข้ากันมานะชุดนี้ว่าชมพูกับชมพูเนี่ยเข้ากันมากเลย
ค่ะ
เอาเดินค่ะ ทางเครื่องเดินสวนทางกันค่ะโอเค เอาโอ้ยเมื่อยยางเหรอวะเนี่ย
ถ้ากันเยี่ยมมาดิค่ายมาดิมือขึ้นชุดน้ำจะซื้อมาใส่ซักไป
<laughs>
ซักเลยเหรอ
ฉันใส่มันคันฉันได้เปลี่ยนออกมาขึ้นนอนไปเลยมาขึ้นเนี่ยคันมาคักเลย
ซักแล้วเนาะซักภาพจะถูก
ก็งงมองคือคัน
เฮ้เฮ้ข้ามเอวแล้ว
เยี่ยม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟน
ค่ะ
ไปแอนจับแล้วเหรอคุณยายถาม ไปแอนไปตลาดค่ะ
แมวเพื่อน
จ้าไฟหน่อยเร็วจับมือหน่อยจับมือหน่อย ด่าเพิ่นน่ะนะ
อุ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว
อุ้ยมีใครอ่ะ
ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วตามมาแล้ว เอาเต้นเร็วเอาเต้นเร็ว
กูว่าปีคนหลายบางงานหนึ่งเลย จำมาได้คนหลาย
จำไม่ได้อีหลี จับมือหน่อยค่ะว่าปิดตาด้วยเอาถ้าปิดตา
อ๋อเรื่องแล้วเสือกูว่าปีเนาะ
เอา ถอดจะสัตว์ท่านี่ก่อน ท่านี่ลูก
อ๋อ มือก้อนไปเนี่ย เขาไง
เออซีเมนอยู่
ทำฟินแลนด์ที่เป็นตัง
ที่ข้างหลังกันเราด่วน
บีเอ็ม
งานหิวกรุงเทพไปกับผมว่า
อุ้ยตะ
ชุดนี้ชอบมากเลย ชุดนี้มันชุดที่สร้างเป็นพิงเลยชุดเนี้ย
เอ้ยพุงใครนะ
ตามมาแล้วเยี่ยมเลย
กินหม่ำเอา
กินหม่ำสิลูก
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็วๆ
อันนี้บูดแล้วนะ
ชุดนี้ต้องใส่งานด้วย
อันนี้ได้อยู่
ชุดนี้ใส่อะไรบอลเปล่า ชุดนี้ใส่บอล
ขายแล้ว
บอลชุดไม่ได้ที่ใส่อะไรบอล
ชุดไหนได้
คือว่ามาใส่มือนี่ ก็บอ วิธีมาเลย
ดักดักดักคุณยายบอก
ไปเลยไปเลยไปเลยไปพ่อจ้า
ทีมงานรุ่นต่อไปพี่โต้พี่เฟิร์สพี่กินพี่มาร์คพี่มากกี้นาริตาหัวหน้าวงคุณนะ
เอาไปไปไป
<laughs> คุณแม่น้องนาริตาแต่งตัวแบบไหนก็น่ารักเหมาะสม มองแล้วเพลินตาคุณนะ
ขอบคุณค่ะแต่คุณแม่ไม่มีตูดเหมือนคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนเต็มนั่นนะ เต็มบ่นั่นหันดัก
ว่าอันนั้นว่าเต็มอันนั้นเขาก็เปลี่ยนมา เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำลูกกินมาหมด
ใช่
ไม่
ที่มาหม่ำนะ
อาบน้ำนอนตัวแม่อยากนอนแล้ว
เอา
ไปเอาลังอะไรสกปรกไว้ที่นอนนะลูกเกงยังนอนไม่ใช่เหรอตรงนั้น
ต้องปิดเหรอ
โอเคมาแม่เก็บให้
เอานอนแล้วไหนมินเนี่ยน
ค่ะ
โอ้ <laughs>
โอเคค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ โอเค
โอ้ทานนางกินนม
มา
ถอดนึกออกค่ะเลยข้าว
ฮะ
ถอดนึกออกครับแทน
เอาท้องแม่ม่านเนาะ <laughs> โอเคนะคะ คุณแม่จะลงไลฟ์แล้วนะคะ
หนังคือแต่งเองเลยใช่ไหมแค่เบิ้งบนคิวอะมันเป็นน้ำคิวรวด
คิ้วคือมงกุฎของหน้า
กับทรงผม น้องหลังคือเก่าหมดเลย
ทรงผมจะทำไม่เป็นนะคะ แบบนี้
โอ้ยก็แค่มัดมันอยู่ข้างหลังแล้วก็เฮ็ดบีบดีดมาดิมันจะงอย
มันต้องยี่ มันต้องอันนี้หวีไป ฉันมาเฮ็ดเป็นเนาะฉันบ่ได้มีตาหลังเบิงป่านนั้น
มันจะหนาอะไรอยู่
แต่ว่าวันที่เปิดตัวโลชั่นน่ะ
คนนี้แหละ
บอกก็สิบอกอันกูเตอบอกทีมงานไว้แล้วว่า
กูเตอร์บอกว่า
ก็ใกล้ๆเคียงประมาณนี้
เนี่ยแม่กูเตอร์ส่งมา
เปิดเลยค่ะพ่อ
เธอล็อก
ป้าแอนป้าแอน
มาหาใครคะ สวัสดีจ้า อ๋ออันนี้เข้าอยู่ข้างในที่บ้านนะ คือแล้วเหรอคะ ได้เงินเหรอได้เงินเยอะแยะมาแบ่งหน่อยสิ
มาบ่ท่านหมอลำ
โอ้ย
ซ้ำ
โอ้ย
โอเคนะคะ คุณแม่ลงไลฟ์ก่อนนะคุณแม่สวยไหมคะ
มากเลยนึกว่าลูกจะไม่
มาทั้งวันแล้วนะเนี่ย
เอ้ย
เมียคะตลก
แม่ก็มันอร่อยเลย
กิน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มากินมัมมัม
เอานี่ไงหมอหม่ำลูกบ๊ายบายค่ะ
ใครคะ
กินมัมมัม
โอ้ยดาร่าเอาตีนสินนะ พวกใจเจือนหล่อน
โอ๊ย
แจก
โอ๊ย
ไปหาหลานเดี๋ยวนี้จะทุกมาอยู่โดน
แล้วไปหมด ไม่ หมดอ่ะ
ยังไม่หมดค่ะ
อุ้ยดูได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เมื่อเช้าเรา
หักที่สุดเลยหักที่สุดเลยนี่หักที่สุดเลยนี่
ใส่
โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ